สวนอาหารไทรงามเปิดแล้วจังหวัดปทุมธานี สวนอาหารไทรงามร้านอาหารและเครื่องดื่มบรรยากาศอบอุ่นสบายในราคาเป็นกันเอง เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สวนอาหารไทรงามเปิดใหม่ตลาดโต้รุ่งไทยสุขดี ถนนพระองค์เจ้าสวย ลำลูกกาคลอง 4 ตำบลตลาดโต้รุ่งไทยสุขดี อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี เพื่อเป็นสถานที่นัดพบแห่งใหม่ ในบรรยากาศสบายๆ พร้อมอาหารและเครื่องดื่มในราคาเป็นกันเอง เปิดเวลา 16 นาฬิกา ปิดเวลาตีหนึ่ง ดำเนินงานโดยนายวิชาพล บุญยรัตน์ ร้านสวนอาหารไทรงาม เป็นร้านอาหารแบบชิลๆ มีอาหารหลากหลาย คิดค้นและสร้างสรรค์เมนูของกุ๊กมืออาชีพ รวมถึงอาหารที่สดใหม่ทุกวัน ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกถ่ายทอดจากแรงบันดาลใจสู่ความอร่อย และคุณภาพที่ได้มาตรฐาน พร้อมด้วยบรรยากาศ เพลงบรรเลงด้วยหัวใจ และส่งมอบความสุขให้กับผู้ฟังในทุกช่วงเวลา โดยร้านสวนอาหารไทรงามยังได้จัดให้มีน้องๆสาวๆ มาช่วยดูแลเพื่อให้ความสะดวกสบายกับลูกค้า ซึ่งร้านสวนอาหารไทรงามเป็นร้านอาหารเต็มรูปแบบสาขาแรกในจังหวัดปทุมธานี เป็นการก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ ตลอดจนเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นอย่างแท้จริง หนังสือ Inside Police Time ประจำบชน.รายงาน
ก็ขอให้ พื้นที่ตรงนี้ร้านอาหารไทรงามตรงนี้มีแต่ความ เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยมั่งคั่งยั่งยืน เงินไหลมาเทมาเหมือนดัง สายฝนจะตกทั้งปีนะครับ ขอขอบพระคุณครับเจ้าภาพที่เชิญมาวันนี้ขอขอบคุณพี่หนุ่มมชนท่านพี่หนุ่มมชนก็เป็นรองนายกสมาคมสังกัดสมาคมผมนะแต่ท่านเป็น เจ้าของโพลิไทม์ก็ขอให้ เอานี้ก็เราก็ขอให้ คุณพระศรี รัตนตรัยอวยพรชัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกอวยพรชัยมาตรงร้านอาหารไทรงามตรงนี้นะครับ
นะครับผมก็ยินดีที่จะทำให้เต็มที่นะครับในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำได้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านไม่มีสิ่งไหนที่จะมากไปกว่านี้นะครับ